ธกส.จ่ายเยียวยา 5,000 บาทให้เกษตรกรแล้ว 5.72 ล้านราย ยืนยันผลประเมินจำนวนผู้รับสิทธิ์โดยรวมจะมีเพียง 8 ล้านราย สวัสดีค่ะ สองใจกระจายข่าว คลิปนี้มีข่าวจะมาแจ้ง จากกรณีธกส.จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทให้เกษตรกรแล้ว 5.72 ล้านราย ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องสองใจกระจายข่าว เพื่อติดตามข่าวสารครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะธกส.เผยความคืบหน้าโอนเยียวยาให้เกษตรกร 5,000 บาทแล้ว 6.2 ล้านราย ส่วนเกษตรกรกลุ่มที่ 2 อีก 1.57 ล้านราย ยังต้องรอให้กระทรวงเกษตรตรวจสอบความซ้ำซ้อนก่อนจะส่งรายชื่อให้ธกส.โอนเงินเสาร์อาทิตย์นี้ ย้ำจ่ายเยียวยาเดือนแรกจะเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ทั้งยังได้ประเมินจำนวนเกษตรกรรับสิทธิ์เยียวยาโดยรวมจะมีเพียง 8 ล้านรายจากที่เคยคาดหมายจะมีอยู่ 10 ล้านราย เหตุบางรายทำอาชีพเกษตรหลายประเภทจะขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรหมดทุกประเภทนายกษับเงินยวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกล่าวถึงความคืบหน้าในการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด -19 ว่าธกส.จะสามารถโอนเงินเยียวยาดังกล่าวเดือนแรกได้ทันในวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ตามรายชื่อเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งมาให้ ทั้งนี้ธกส.ยังได้เตรียมการที่จะโอนเงินในวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วย เพื่อเก็บตกการโอนเงินในรอบสุดท้ายสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ซึ่งกระทรวงเกษตรต้องตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกราว 1.57 ล้านราย ซึ่งธกส.ยังไม่มั่นใจว่ามีผู้ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับการส่งรายชื่อกลับมาให้ธกส.เป็นจำนวนเท่าใด อย่างไรก็ตาม รองผู้จัดการธกส.ยังกล่าวเพิ่มเติมถึงการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรล่าสุด เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 63 ว่าธกส.ได้ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้น 5.72 ล้านราย คิดเป็นเงินเยียวยาโดยรวม 2.86 หมื่นล้านบาท และในวันที่ 28 พฤษภาคม 63 ธกส.จะโอนเงินเยียวยาเพิ่มอีก 500,000 ราย ซึ่งจะทำให้มีจำนวนเกษตรกรได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้รวมกันแล้ว 6.2 ล้านราย ส่วนวันที่ 30 และวันที่ 31 พฤษภาคม 63 ธกส.จะโอนเงินให้เกษตรกรกลุ่มที่ 2 ซึ่งคาดว่าน่าจะครบจำนวนเกษตรกรที่ธกส.ต้องโอนให้ในเดือนแรกหลังเริ่มโครงการ นอกจากนี้ธกส.ยังได้ประเมินไว้ในเบื้องต้นถึงจำนวนเกษตรกร ที่จะได้รับการเยียวยาจะมีกว่า 8 ล้านราย จากที่ตัวเลขที่เคยคาดการณ์ก่อนหน้าที่ 10 ล้านราย เนื่องจากเกษตรกรบางกลุ่มประกอบอาชีพหลายอย่าง เช่น ปลูกข้าว ปลูกพืชไร่ และยังเลี้ยงปลา แต่ได้ลงทะเบียนไว้ทุกอาชีพ ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาจะให้สิทธิ์ได้แค่1หมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ส่วนจำนวนเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์เยียวยา แต่มีปัญหาบัญชีเงินฝากที่ทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้ได้นั้น ปัจจุบันจะมีจำนวนลดลงเหลือ 2.56 แสนรายแล้ว จากก่อนหน้าที่เคยมีกว่า 4 แสนราย ทั้งนี้ธกส.แนะนำให้เกษตรกรทั้ง 2.56 แสนราย แจ้งบัญชีเงินฝากของธนาคารอื่นๆได้ที่ wwwเยียวยาเกษตรกร.com ขอขอบคุณข้อมูลจาก mgronline.com เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเป็นประโยชน์ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ